T-Boc จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ T-Boc จบทุกเรื่องค่ะ รายการที่จะทำทุกท่านเข้าใจถึงวัสดุก่อสร้างมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจเนี่ยเราก็สามารถใช้วัสดุก่อสร้างนั้นได้อย่างคุ้มค่าค่ะ และในวันนี้นะคะก็จะเป็น อี พี พิเศษที่จะมาพูดเล่าเรื่องราวของการสร้าง Inspiration ค่ะ เราเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะว่าบ้านเนี่ยคือหัวใจหลักของครอบครัว บ้านเนี่ยคือที่ที่ทุกคนเนี่ยจะเข้ามาพบปะพูดคุยพักผ่อนใช้เวลาร่วมกัน ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆในบ้านนะคะ เราอยากให้บ้านเนี่ยมีความยั่งยืนในเรื่องของวัสดุในการก่อสร้างต่างๆค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในใจกลางกรุงเทพค่ะ มาอยู่กับบ้านหลังนึงนะคะ ที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขามีคอนเซปต์ในการสร้างบ้านที่แตกต่างออกไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าของบ้านหรือ คุณไตรรัตน์นะคะ พี่ใหญ่ของเราเนี่ยเขามีคอนเซปต์ในการทำบ้านยังไง และเขามี trick ในการเลือกอุปกรณ์หรือวัสดุต่างๆในบ้านยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วในบ้านหลังนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นที่สองค่ะ ก็ คอนเซปต์หลักๆนะคะ ที่ได้สอบถามจากคุณใหญ่เขาจะเป็นในเรื่องของ ความยั่งยืนในการทำตัววัสดุต่างๆในตัวบ้านนะคะเขาก็จะมีในส่วนของที่ทุกคนเห็นนะคะ ขึ้นมาก็จะเจอตัวปลั๊กไฟนะคะ ที่จะวิ่งลอยบนผนัง เหตุผลเนี่ยก็คือเราจะได้สามารถซ่อมแซมได้ง่ายค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผนังเบาค่ะ เนื่องจากว่าห้องเนี้ยตอนเรามาตอนแรกเนี่ยจะเป็นห้องค่อนข้างใหญ่เนาะ การที่เราจะต้องมานั่งก่ออิฐเนี้ยมันจะทำให้ตัวน้ำหนักของบ้านเนี่ยเพิ่มขึ้น โหลดของบ้านเพิ่มขึ้น ก็เลยจะเป็นในส่วนของผนังเบานะคะ ที่จะมาติดตั้ง
เนื่องจากบ้านเดิมนะครับที่ที่ผมได้อาศัยอยู่เนี่ยนะครับก็มีปัญหาน้ำท่วมเป็นประจำนะครับเนื่องจากบ้านเดิมเนี้ยอยู่ในพื้นที่ต่ำนะครับก็เราก็มีในความคิดว่าเอ้ยเรา เราอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่อย่างมีความสุขนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องกังวลในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยเราก็เลยคิดนะครับที่จะก่อสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมานะครับบ้านหลังนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเราสร้างนะครับ ด้วยคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่าการดูแลรักษาเนี่ยให้ง่ายที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่า ทุกอย่างเนี่ยนะครับเราเน้นในเรื่องของการบำรุงรักษาเป็นหลักนะครับในเรื่องของของความของความสวยงามเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องรองลงมานะครับเพราะเนื่องเนื่องจากพบว่า บ้านหลังเดิมนะครับหลังเก่าที่เราอาศัยอยู่เนี่ยในบางครั้งนะครับบางจุดเนี่ยที่ มันมีปัญหาอย่างเช่นท่อน้ำรั่วนะครับหรือว่าสายไฟฟ้าชำรุดที่เราพบปัญหาอยู่เนี่ยเราก็พยายามแก้ไขปัญหาทางทางจุดนี้ออกมานะครับก็เป็นเป็นคอนเซ็ปต์ที่เราเลือกใช้กับบ้านหลังนี้นะครับ เราก็ได้สอบถามทางช่างนะครับรวมถึงผู้รับเหมานะครับที่จะมาทำฝ้านะครับอ่าเราก็สอบถามเนี่ยทั้งหมดต้องบอกว่าประมาณสี่รายนะครับก็ ช่างกับผู้รับเหมานะครับสามรายนะครับเขาก็ แนะนำว่าให้ใช้ฝ้าตาบ้านนะครับหรือที่เรารู้จักกันก็คือยิปล็อกนั่นเองนะครับทีนี้หลังจากนั้นเองเนี่ยทางผมเองนะครับก็ได้เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเอ๊ะฝ้าในตลาดเนี่ยนะครับหรือผลิตภัณฑ์ที่ให้เลือกใช้เนี่ยสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ย เราจะเลือกใช้ยี่ห้ออะไรดีก็พบว่าเอ๊ะเราเลือกใช้ฝ้ายิปล็อกดีกว่านะครับเพราะว่าฝ้ายิปล็อกเป็นที่รู้จักในตลาดรวมถึง ช่างนะครับสามในสี่ก็แนะนำมาว่าให้ใช้ฝ้ายี่ห้อยิปล็อก คอนเซปต์ของบ้านเรานะครับตอนที่เราจะเลือกใช้เนี่ยก็คือ ฝ้าที่อยู่ใต้หลังคานะครับ เราก็อยากจะได้สิ่งที่มันทนชื้นได้ฝ้าที่อยู่ในชั้นล่างนะครับเราก็ใช้เป็นฝ้าแบบธรรมดานะครับเพราะว่ามันไม่ได้โดนความชื้นหรือสัมผัสความชื้นอะไรนะครับ ช่องสวิตนะครับที่เราจะต้องใช้เนี่ยนะครับมันก็ต้องมีเป็นช่องสวิตสำเร็จรูปนะครับเพราะฉะนั้นจากการที่เราไปหาข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็พบว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ในตลาดเนี่ยก็คือยิปล็อกนะครับสามารถตอบโจทย์ของเราได้ก็เลยลอง ติดต่อไปสอบถามข้อมูลกับทางยิปล็อกเพิ่มเติมนะครับก็ได้ทางยิปล็อกนะครับแนะนำมานะครับก็พบว่ามันมีฝ้าที่พิเศษไปกว่านั้นคือ รุ่น เอ็ม ทู Tech นะครับซึ่ง สามารถที่จะใช้กับฝ้าชั้นสองนะครับทนทั้งความชื้นแล้วก็ทนทั้งเชื้อรานะครับรวมถึงมีช่อง service นะครับสำเร็จรูปนะครับสามารถที่จะก่อสร้างหน้างานได้เลยโดยที่เราไม่ต้องทำการเจาะฝ้าเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับส่วนชั้นล่างนะครับทางยิปล็อกเองก็แนะนำว่าใช้ฝ้าธรรมดานะครับที่เป็น regular board ธรรมดาได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้สัมผัสกับความชื้นอยู่แล้วสุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกนะครับผลิตภัณฑ์ของทางยิปล็อกนะครับในการสร้างบ้านหลัง หลังจากที่เราตัดสินใจที่เลือกผลิตภัณฑ์ของยิปล็อกนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องของการที่ช่างนะครับเข้ามาสำรวจหน้างานแล้วเนี่ยปรากฏว่า มีวิธีการทำงานไม่เหมือนกันนะครับแต่พอเราได้ไปสอบถามกับทางยิปล็อกแล้วเนี่ยยิปล็อกมีการติดตั้งแบบมาตรฐานนะครับอยู่แล้วนะครับและสิ่งที่เราเองนะครับ ต้องการนะครับก็คือ การติดตั้งฝ้าเนี่ยอยากให้เจาะนะครับพวกโครงหลังคาเนี่ยให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อเพื่อให้มันไม่เกิดผลกระทบในในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ดังนั้นทาง Gyproc เองนะครับก็ได้ให้ข้อมูลสนับสนุนเพิ่มเติม อีกนะครับก็มีการสอบถามกันก็ต้องบอกว่าประมาณสักเกือบสัปดาห์หนึ่งนะครับเนื่องจากเราเองเนี่ยเราเราอยากจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดนะครับ แต่ทีนี้พอเราได้ตัดสินใจเลือกเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ Gyproc นะครับเป็นเป็นผู้เข้ามาทำในการก่อสร้างฝ้าของบ้านหลังนี้นะครับก็ดูข้อมูลอย่างเช่น อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับประเภทของโครงฝ้า ก็ตามนะครับผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกใช้ของบ้านหลังนี้ก็มีมอกนะครับที่ที่ในเรื่องของโครงฝ้าเนี่ยนะครับเข้ามานะครับเพราะว่าเราอยากจะได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ ทาง Gyproc เองก็ยังแนะนำว่าใช้ ฝ้านะครับที่ทนทั้งความชื้นทนทั้งเชื้อรานะครับในเรื่องของ เอ็ม ทู Tech เนี่ยนะครับ ในตรงนี้เนี่ยทำให้เรามีความสบายใจนะครับที่เวลาที่เราอยู่อาศัยไปแล้วนะครับ ฝ้าที่เราใช้งานเนี่ยจะมีความทนทานนะครับและอยู่ไปได้นานนะครับไม่ต้องไม่ต้องดูแลรักษาบ่อยตรงจุดนี้นะครับทีนี้ หลังจากที่ Gyproc เองนะครับได้ จะส่งเจ้าหน้าที่นะครับเข้ามาเริ่มดำเนินการก่อสร้างนะครับก็ ทาง Gyproc เองนะครับช่างทุกคนนะครับรวมถึงผู้ควบคุมงานนะครับนี่ก็ต้องบอกว่า น่ารักทุกคนนะครับ ผู้ควบคุมงานเองนะครับก็มีการดูแลหน้างานตลอดนะครับไม่ ไม่ไม่ไม่ได้ทิ้งหรือว่าหรือว่าหลบไปไหนนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผู้ควบคุมงานจะถามเจ้าของบ้านเสมอนะครับในการก่อสร้างต่างๆนะครับตรงนี้ก็ แม้แค่เซนติเมตรเดียวผู้ควบคุมงานก็ยังถามนะครับว่า จะเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าในจุดนี้เป็นสิ่งที่ที่ทางผมเองก็ค่อนข้างเน้นย้ำมากเพราะว่าในเรื่องของการก่อสร้างเองนะครับในจุดนี้เราอยากได้ในในสิ่งที่ถูกวิธีนะครับแล้วก็ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมนะครับอ่าไม่ไม่มีไม่มีการแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงเองโดยที่เจ้าของบ้าน ไม่ได้กำหนดไว้นะครับตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทีมของทาง Gyproc เองเนี่ยก็ก็ ให้ความเคารพเราในจุดนี้นะครับไม่ไม่ไม่ทำไปโดยพลการนะครับรวมถึงพอทำนะครับจนแล้วเสร็จเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความต้องบอกว่ามีความเรียบร้อยนะครับในจุดนี้นะครับแล้วก็ สวยงามนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเราเองนะครับในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านก็สบายใจที่เราได้ เจ้าของผลิตภัณฑ์ตรงนี้นะครับมาช่วยในการก่อสร้างในครั้งนี้นะครับอย่างถูกวิธีนะครับแล้วก็แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล
Process ในการทำงานอย่างงานตรงนี้หนึ่งหนึ่งเลยเนี่ยคือต้องต้องต้องเคลียร์ก่อนว่าความต้องการของลูกค้าคืออะไร และเราระบบอะไรของเราเนี่ยจะมาตอบสนองความต้องการของลูกค้า หลังจากที่คุยกันรายละเอียด detail และและมาดูงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยดูพื้นที่หน้างานจริงเรียบร้อยเนี่ยก็มาวางแผนแหละ ว่าเราจะทำงานยังไงเป็น step step เอาของมาส่งขึ้นงาน step แรก step สอง step สามซึ่ง งานทุกอย่างเนี่ยเราจะทำให้ตามทำตามแผน คุยกับลูกค้าให้เคลียร์ว่าเราต้องการ เวลากี่วันในการเข้าพื้นที่ทำงานแล้วจบงานเมื่อไหร่ส่งมอบงานวันไหน นั่นคือหัวใจในการทำงานและงานนั้นต้องเป็นตามมาตรฐานที่เราคุยไว้กับลูกค้าความยากง่ายของงาน ไหมงานนี้ งานนี้เป็นงานที่เป็นบ้านสร้างใหม่ไม่ยาก เนื่องจากเราเริ่ม step ที่หนึ่งเลยนะฮะหนึ่งสองสามสี่หลังที่เราคุยกับลูกค้าเคลียร์แล้วแล้วก็เริ่ม step หนึ่งสองสามสี่สำคัญคือ ทุกขั้นตอนการทำงานเนี่ยเราต้องเคลียร์ว่างานที่เราทำเนี่ยเป็นตามมาตรฐานของบริษัท มาตรฐานการติดตั้งใช้สินค้าที่ได้คุณภาพ ครับ
ต้องบอกว่าหัวใจของการสร้างบ้านนะครับ ก็ต้องบอกว่าเนื่องจากบ้านหลังนี้เราเราสร้างกันเองนะครับ ดูแลเองนะครับ เพราะฉะนั้นในทุกๆขั้นตอนนะครับ ก็ต้องบอกว่า เราสามารถที่จะเข้าไปดูนะครับ ในขั้นตอนระหว่างการก่อสร้างได้ทุกขั้นตอน ดังนั้น ในสิ่งนี้นะครับ ก็อยากจะบอก ทุกๆท่านว่า ในการก่อสร้างเองนะครับ การที่เราได้เข้าไปดูในขั้นตอนการก่อสร้างเนี่ยมันจะทำให้เราสามารถที่จะ ป้องกันความผิดพลาดจากการก่อสร้างนะครับ หรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากการก่อสร้างไปแล้ว ได้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ถ้าตรงไหนเนี่ยจริงๆบอกว่า เมื่อมันมี สิ่งที่ต้องแก้ไขเราควรจะแก้ไขไปเลยนะครับ ให้มันแล้วเสร็จในแต่ละขั้นตอนในการก่อสร้างไปนะครับ ไม่ใช่ว่าเรารอจนถึง การก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็มารื้อซ่อมแซมภายหลัง เนื่องจากการทำลักษณะที่รื้อเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดการเขาเรียกว่าช้ำนะครับ ในตัวบ้านเนี่ยมันก็จะช้ำไปค่อนข้างเยอะ หรือว่ามีการชำรุดไปค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการที่เราเข้าไปดูแลในขั้นตอน ต่างๆ ตรงนี้นะครับ จะทำให้เราป้องกันความผิดพลาดในการก่อสร้าง หรือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เลยจะฝากทุกๆท่านว่า ถ้าท่านใดนะครับมีการก่อสร้างบ้านอยู่ หรือมีการ ซื้อบ้านนะครับในณตอนนี้นะครับ ก็อยากจะให้สละเวลาสักนิดนึงนะครับ เข้าไปดูที่หน้างานนะครับ ติดตามด้วยนะครับตรงจุดนี้จะทำให้ท่านเองนะครับ อยู่อาศัยได้อย่าง สุขสบายนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในภายหลังครับ
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลทางด้านสินค้าหรือข้อมูลทางด้านเทคนิค สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ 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 หรือจะเป็นแชทไลน์ที่ ไลน์ at ที บี โอ ซี อย่าลืมแอดข้างหน้านะคะ แล้วทักมาแชทไลน์คุยกันค่ะ
T-Boc จบทุกเรื่อง